ไปไสเกาะ กาฬสินธุ์ ย่างไป เออ เอา ขึ้นรถอ้าย ขึ้นหลังกระบะเลย ไป เดี๋ยวไปส่ง เออ บ่ต้องย่าง มันไกล เออ โอเค อายุเท่าใดนี่
29
29
แม่นครับ
บ่มีครอบครัวติ
บ่ครับ บ่มีครอบครัว
โอ้ เอา โอเค เดี๋ยวอ้ายไปส่งยางตลาดเด้อ เออ โอเค
ย่างมาเช้า
ย่างมามื้อเช้า มาแต่ขอนแก่นนะ โอ้ เอา บ่มีเงินติดโตเลยติ เอา แนวใดคือบ่มีติดโตเลย เขาบ่ให้ค่าแรงให้ค่าหยังติ
งานมันทันแล้ว มันก็เลย ตอนกาฬสินธุ์เนี่ยมาอยู่ขอนแก่นก็เลยเปิดห้องเปิดหยังนอนกัน
อ๋อ เฮ็ดงานหยัง
ผมเฮ็ดก่อสร้างอยู่กาฬสินธุ์
เฮ็ดก่อสร้างอยู่กาฬสินธุ์ อ๋อ มาเฮ็ดได้จักมื้อ
มาขอนแก่น
แม่น
มายังงาน ว่าจะมาเบิ่งงานใหม่
อ๋อ เขาบ่จ่ายเงินเลยติ
เอ้า มันไอ้งาน เป็นงานวัดนะครับ มันต้องรอ มันรอหลายอย่าง
อ๋อ รอหลายอย่าง
ครับ มันรอกฐิน รออิหยัง